น่วยงานภาครัฐ วิสาหกิจและเอกชน ที่ได้ให้การส่งเสริมและสนับสนุนนักประดิษฐ์และนักวิจัยไทย และสร้างความร่วมมือกันในทุกภาคส่วน ดิฉันขอชื่นชมและขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของทุกท่าน ซึ่งทุกท่านถือว่าเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศไทย และขอฝากให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง สร้างความเข้มแข็ง และร่วมกันพัฒนาประเทศของเราให้ยั่งยืนต่อไป ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นอย่างสูงนะครับนับว่าเป็นความสำคัญที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือว่าวช.และกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมีเป้าหมายสำคัญในการที่จะผลักดันนักประดิษฐ์และนักวิจัยไทยสู่ระดับนานาชาตินั่นเองนะครับ และในช่วงต่อไปครับจะเป็นการมอบใบประกาศนียบัตรแสดงความยินดีตามแต่ละประเทศนะครับ ซึ่งแบ่งทั้งสิ้น 7 ประเทศ 277 ผลงานดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มต้นที่ประเทศแรกนะครับ นั่นคือเวที The 49 International Exhibition of Inventions Geneva ครับณสมาพันธรัฐสวิสนครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ขอแสดงความยินดีกับท่านนักวิจัยดังต่อไปนี้ครับ ศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงร้อยตำรวจเอกหญิงดรสุชาดาสุขรอม นายสัตวแพทย์พงษ์สนันท์ขำตา รองศาสตราจารย์นายแพทย์ศักดิ์ชัยวงศ์กิติรักษ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ฉัตรชัยมิ่งมาลัยรักษ์ รองศาสตราจารย์ดรสุปกรณ์บุญยืน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริยา ณ นคร คุณกฤชกรไกรแก้ว คุณปอนภูริศาตรานนท์ คุณวงศกรคิดกูล รองศาสตราจารย์ดรสุขุมาพรกระจ่างสัง รองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดรพรสวรรค์ทรวงศ์ รองศาสตราจารย์ดรณภพรพันธ์กมลศิลป์ ศาสตราจารย์ดรคณพลจุฑามณี รองศาสตราจารย์ดรวรารัตน์สนแป้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนพงศ์อินทระ รองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดร.พิมพ์เดือนรังสียากูล รองศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรเนติวรนุช ดร.พลพัฒน์ทิพย์บุญมี คุณชยพลคฤหโยธิน รองศาสตราจารย์ดร.ปริยาพรชัยศักดิ์ รองศาสตราจารย์ดร.วรินทร์ภูลศรี คุณสุภกิจอมรทิติพงศ์ คุณนราธิปแสงอรุณ รองศาสตราจารย์ดร.อนักขันธชวนะ รองศาสตราจารย์ดร.ณัฐชัยพงษ์ประเสริฐ รองศาสตราจารย์ดร.เบญจวรรณธรรมธนารักษ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ละมุนวิเศษ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกษรวงศ์เกษม คุณวรรณวิสาบุญกล้า คุณมัตติกาใจจันทร์ คุณนิชาพัฒน์นกนอก ดร.ปณิธิอัชราฤทธิ์ คุณวิทย์อภิรักษ์คุณวงศ์ คุณศิรพัฒน์จิตสุมราญ คุณธรรมนิตชัยภัทรสุทธิกุล คุณอาภาสีชุ่มชื่น คุณภูริณัฐเชื้อดวงผุย คุณภูมิสิทธิ์พิพัฒน์ศรีสกุล คุณบุญยวีแก้วโพ คุณพันพิชยาสุจริตตาภา คุณพิมพาพรชมบุญ ดร.กาญจนาแสงจันทร์ ดร.รวิพัฒน์ มณีโชติ ดร.สมกมล อินทวงศ์ คุณกัมปนาท จิราภักกุล คุณสวรรณ วันเกษม ดร.เรวดี อนุวัฒนา เภสัชกรหญิงธีราธร สังราย คุณวีรยุทธ์ ศรีเทียม คุณคมพิสิทธิ์ ประสาท คุณพลวัฒน์ สุภมาศ คุณคณัสนันท์ รัตนโอฬาร คุณธนาคาร นาคศรี คุณธนัญญา สายโอ๊ค ดร.สุดารัตน์ เล็ดลอด คุณศักยง พัฒนเวคิน คุณศักยง พัฒนเวคิน คุณนฤมล เจริญศรีทวีชัย ทันตแพทย์หญิงณัฐนิต บุญยเสน คุณจักรพันธ์ บุญยประภา นายสัตวแพทย์อภิวัฒน์ พิเศษไพศาล ดร.เทียสิทธิ์ นาสัมพันธ์ คุณณัฐวุฒิ เรืองถาวรพันธ์ ครับนี่คือเวทีแรกนะครับสำหรับเวทีสมาพันธรัฐสวิสนครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับปรบมือให้กำลังใจอีกครั้งครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับนักวิจัยทุกๆท่านด้วยนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นเวทีจากประเทศที่2นะครับนั่นคือจากทางสหพันธรัฐมาเลเซีย กรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ กับชื่องานนั่นคือ The 35 International Invention and Innovation Technology Exhibition ITEX 2024 ครับ ขอแสดงความยินดีกับนักวิจัยดังต่อไปนี้ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิง ดร.รมฉัตรชูโตประภัส ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สถาพรงามอุโค คุณติอาภาทองวัฒนา คุณภัคพรโชวันดี รองศาสตราจารย์ดร.เบญญาเชิดธีรัญญกร คุณสลินลาน้อยสนอง คุณอรพันธ์เพชรเทพ คุณกันณัฐยุงรำ คุณกมลลักษณ์ยอดประทุม คุณรัตนวรรณอยู่เย็น คุณจาตุรงค์โชคพิพัฒน์พร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พฤกษ์ชุติมานุกูล คุณธนิศรฮอคิลอส รองศาสตราจารย์ดร.ธนิตเรืองรุ่งชัยกุล อาจารย์กฤษชนนสวนจันทร์ หม่อมราชวงศ์พริมายุคน คุณชูวินพนาวันสมบัติ คุณสุกัญญากล่อมเกลี้ยง คุณภาวรินทร์บนทอง รองศาสตราจารย์ดร.หทัยการเลกาการ คุณสุทธินัยกล่ำสกุล คุณณัฐนันท์แซ่ตั้ง รองศาสตราจารย์ดร.ธีรพจน์เวสพันธ์ อาจารย์ดร.มานพแย้มแฟง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มนูศักดิ์จานทอง คุณชนทิชาเดชทองคำ คุณธวัชชัยอริยสุทธิ คุณซาฟิกีน ซามุยามา ดร.สุภสรรค์ปรีดาวิภาส รองศาสตราจารย์ดร.สถาพรอมรสวัสดิ์วัฒนา รองศาสตราจารย์ดร.วิลาวัลย์คำหาร คุณสิทธิธนบดีธาดา คุณทัศพรชัยรัตน์ คุณธีรพงษ์เที่ยงพดุง ดร.ถาวรรัตติทิวาพานิช ผู้ช่วยศาสตราจารย์บัวรองลิ่วเฉลิมวงศ์ คุณทิโมธีฮิเมนเลิศสมิติวัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศรีตการนักพบสุข ดร.กฤษดากิติโกวิทนา คุณพงศกรศักดิ์สวัสดิ์ คุณชลดารักธรรมนูญ คุณประพัชยาศิรกรวิไล คุณจิรัชยาดาคมสมบูรณ์ คุณวชิรเมธสั่งสอนอาศักดา คุณจิรวัฒน์สมัครการ คุณพิญญาพัฒน์ขมหวาน คุณภูดิตเสาเกลียว คุณวรเมธประยูรหงษ์ คุณภาคิน จันทาโยธิน คุณอันนี หัวเขา คุณนรพัฒน์ ศรัทธาประสิทธิ์ คุณสิปกร หลาบหนองแสง คุณรณกฤษ แสนพรหม คุณเนตรชนก แสนทิพย์ คุณนันทวัฒน์ ฤดีเลิศ และคุณพิมนภัส พุทธวิทยากร นี่คือเวทีที่ 2 นะครับ จากกรุงกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งเป็นผลงานที่ได้รับการตอบรับที่ดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับ สาธารณรัฐโปแลนด์ เมืองคาโตไวส์นะครับ กับเวที The 17 International Invention and Innovation Show หรือว่า INTARC 2024 ขอแสดงความยินดีกับนักวิจัยดังต่อไปนี้ครับ รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ ดร.นพดล ทิพารัตน์ คุณสุชาติ อิ่มสำราญ คุณจีรศักดิ์ จิตโรจนรักษ์ คุณน้ำผึ้ง ทวีพร ปฐมกุล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ณัฐพงษ์ จันทร์จุฬา คุณชีต้า ฉัตรวสา รองศาสตราจารย์ ดร.ดารณี ศักดิ์สิริผล คุณพฤทธิพงษ์ พันธมนัสโสภา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กนกอร เวชกร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สริญญา สังขสัญญา รองศาสตราจารย์ ดร.ฉัตรชัย พลเชี่ยว คุณมนัสมน ธนโชติสิทธิกุล คุณพฤทธิพงศ์ ศรีธานี คุณสุพล มีทอง